ตีน
ไปซะ
มึงลืมดินแดนแผ่นดิน ผู้คนดูหมิ่นรู้ไหม แม่นี้ก็ยั่วทำตัวยุแย จะเอ่ย
ใจอะไร
กระแส เปรใส เมืองเทพราชขาดซึ่งบุรุษ จะสวมมงกุฎ กิ้งกอก ประโยชน์หลายชั้น มันช้ำทอกมึงก็ถูกเขาหลอกไว้ใช้ จะปีจะกินยังไม่กล้า หอยติด ซอกหินมีปัญหา ไม่มีคนค้า ซื้อขาย ไม่ใช่หอยแครงหอยคม ไม่ใช่หอยนางรมหอยหลอด ยังดีแท้ ก็แค่หอยทอดรสมันไม่เยี่ยมยอดยิ่งใหญ่ เพื่อนมา ตาลาย
อุปปากของเจ้าซะ ต้องอยากหัวขาด
ไม่ไหว แล้วน้องขอร้องสักหน่อยเปรียบเรานี้มันหอย หัวหิน ถ้าเป็นหอยทอดประโยชน์เธอทิ้งมีวิตามิน รู้ไหม ที่หอยกระทะ ของอดิเทพที่เขาชอบเก็บไว้กิน รสชาติหลากหลายลายลิ้น จะบอกให้สิ้นสงสัย ฟ้ารุ่งอย่าหา อย่าราเป็นหอยรู้เลย ว่าอร่อย อย่างไร
เข้าหอ ไปกินหอย
ออดอ้อนกันเหลือเกินไอ้ทำไส้จริง
กินกันสองคน คุยกันค่อยๆไม่ทำให้หอย เสียงไม่เคย ริ้มรอง นี่หอยทอด ที่อูทองทั่วยานยกย่องกันใหญ่ ที่จะต้องร้องถ้าได้ลองลิ้ม จากนี้น้ำจิ้ม ถูกใจ
สิบสองมกราคมสองห้าหก ห้า ไม่ได้มาตั้งนาน มาเมื่อปีหกสามเนี่ย เกือบสองปี โอเค โอเค ได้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 
รับพรรับพร ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถี ภาวันตุเต
สวยเสียจริงแม่คุณ
แฟนของใครสวยจัง แฟนของใครสวยจัง
นะครับ ก็มีรักกับพาราวดีทำนะครับกับการแสดงในท้องเรื่องคนสองเมีย กลางใจ
เกิดขึ้นมานี่จะแม่นมันยากจะแม่นมันลำบากเกิดมาเป็นคนต้องอดทนปัญหาต่างๆ
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแค่ยอดยายี
แฟนของใครสวยจัง